สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะจ๊ะ เบื้องบนกำลังจะมอบปาฏิหาริย์ใดให้กับคุณ เรามาดูกันซิว่าเบื้องบนเนี่ยท่านกำลังจะมอบปาฏิหาริย์ใดให้กับคุณในเร็วๆนี้นะจ๊ะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับเรื่องกับดวงของใครได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็น Random นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ดูเพื่อเป็นแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ เป็นยาชูกำลังใจนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาให้คุณ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดนะ มาให้กับคุณ โอ้โห เบื้องบนกำลังจะส่งความสุข ความสุข เนาะ พลังงานแห่งความสุขมาแล้ว เนาะ พลังงานแห่งสายเปย์ พลังงานแห่งคนใจดี เบื้องบนกำลังจะส่งสิ่งดีๆมาให้นะ ส่งคนที่ดีมาให้นะ ความสุขจะเกิดขึ้น หรือพลังงานของตัวคุณนะกำลังจะมีความสุข เนาะ ด้วยตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะมีเจอคนช่วยเหลือ เออ เจอคนสิ่งดีๆอ่ะ เออ นะ ความรักอันดีเกิดขึ้น สิ่งดีเกิดขึ้น พลังงานแห่งความสุข ความสมหวังเกิดขึ้น พลังงานแห่งความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนะ เบื้องบน คนใจดี เบื้องบนใจดีด้วยเนาะ King of Cup อ่ะ เบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นนะ อ่า มันจะมีการเขาเรียกว่าสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่าจบกับสิ่งสิ่งหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านะ เป็นการ transformer เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี สิ้นสุดกับปัญหา สิ้นสุดกับเคราะห์ร้าย สิ้นสุดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อได้ เขาเรียกว่ามันมีประมาณว่าได้กะได้ตายแล้วเกิดใหม่อะไรประมาณเนี้ย เออนะ ชีวิตพลิกฟื้นคืนชีพ <laughs> เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาให้คุณในเร็วๆนี้ เงิน คนเปย์ เจอคนเปย์หรือเปล่านะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ฐานะทางการเงินไพ่ไพ่การเงินดีไพ่คิงถือเหรียญเนาะเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย เป็นไพ่เศรษฐี เป็นไพ่เงินก้อนใหญ่ก้อนโต โอ้โห เหมือนกับสิ้นสุดแบบสิ้นสุดความลำบาก เข้าสู่เส้นทางแห่งความรวยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เบื้องบนกำลังจะส่งสิ่งดีนะ คุณมีของดีจริงๆนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนเลย คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น บรรพบุรุษ คุ้มครอง เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาให้คุณ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสมหวัง ความสมปรารถนา ใครบูชาพญานาค ใครบูชาพญานาคราช ใครนับถือพญานาค ความอุดมสมบูรณ์ต่างประเทศโดดเด่น ใครอยากบิน ใครจะมีโอกาส บางคนมีโอกาสได้บินนะ บินไปท่องเที่ยว บินไปทำธุรกิจ บินไปทำงาน หรือบางคนอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว เลิศอยู่นะ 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 อ๋อ ไพ่ The World นะ ไพ่ต่างประเทศขึ้นมา อ่ะ ชัยชนะความสำเร็จความสมหวังการตัดสินใจสู่สิ่งที่ดีที่สุด ของคุณ เจอทางออกทางแก้ปัญหาคลี่คลาย อ่ะ สถานการณ์คลี่คลาย การสละอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้พบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิม การยอมสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกินคุ้มเนี่ยมีความรู้สึกประมาณนี้เลยนะ ปัญหาสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายนะ อะไรอะไรจะดีขึ้น เออประมาณเนี้ยนะ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาให้คน ที่พบคลิปนี้ เห็นไหม การสละอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ดีกว่าเดิม อืม ประมาณนี้เลยเกิดขึ้นนะ แฮงแมนผู้ตื่นรู้ แฮงแมนผู้เสียสละอยู่แล้วเนาะ สามถ้วย โอ้โห เสียอย่างได้อย่าง อ่ะ สิ่งที่รอคอยจะสมหวัง สิ่งที่รอคอยจะสมปรารถนา คุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ คุณจะมีข่าวดี คุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะ คุณจะมีเรื่องยินดีเกิดขึ้น ในดวงชะตาของคุณ ความสุขความสมหวังข่าวดี ความสมปรารถนา เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดให้กับคุณในเร็วๆนี้ โอ้โห สมบูรณ์พูนสุข อ้าว Amazing สมบูรณ์พูนสุขเลย ข่าวดี ในบ้าน บ้านเรือนที่อยู่อาศัยดีให้โชค เจ้าที่เจ้าทางดีนะ โดดเด่นมากเลย บางคนจะได้บ้าน เนาะ บางคนจะได้ข่าวดี บางคนจะได้บ้าน ความสมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ อะไรที่คุณรอคอยคุณจะได้ คุณจะสมหวัง อืม นะ ปัญหาเรื่องปวดหัวกำลังจะสิ้นสุดลง เรื่องปวดหัวกำลังจะหมดไป อืม ประมาณนี้เลยนะ เบื้องบนกำลังจะส่งอะไร ปาฏิหาริย์อะไรนะ ที่เบื้องบนกำลังจะส่งให้กับคุณ อ่ะ คุณจะได้ move on จากอะไรบางสิ่งบางอย่าง สละ สละเรือ อะไรประมาณเนี้ย ทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าสู่เส้นทางแห่ง อ่ะ ความมั่นคง อื้อหือ ได้เดินออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเดินทางเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างและความมั่นคง ธุรกิจกิจการดี บ้านดี บอกแล้วที่อยู่ที่อาศัยให้โชค บางคนจะได้บ้านด้วยนะ บางคนจะได้บ้าน บางคนได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง เออ ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ อะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์อะไรให้กับคุณ โอ้โห มาแบบปุบปับฉับพลัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ก็ได้ อะไรประมาณนี้ บางคนจะได้บ้านใหม่ บางคนได้บ้านหลังใหม่ ใครจะซื้อบ้านนะ ใครวางแพลนเอาไว้ ใครมีแพลนจะซื้อบ้านได้นะ เห็นไหม ชัยชนะความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นนะ ความมั่นคงจะเกิดขึ้น บางคนได้แต่งงาน อืม ได้สร้างครอบครัว อย่าวิตก อย่ากังวล บางคนยังกังวล บางคนวิตก บางคนเครียด บางคนคิดเยอะ บางคนคิดมาก บางคนมีปัญหาภายในหรือเปล่า อ่า สิบถ้วย The สิบถ้วย The Tower Queen ดาบ แล้วก็เก้าดาบ บางคนมีปัญหาภายใน ภายในองค์กร ปัญหาในครอบครัว มีเรื่องปวดหัว มีความขัดแย้ง มีเรื่องไม่สบายใจ เนาะ อ่ะ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาช่วยคุณมาให้คุณ อ่ะ ถ้ามีปัญหาการเงิน การเงินกำลังจะมา มันจะดีขึ้นนะ บอกเลย อัศวินเหรียญมาแล้วนะ เบื้องบนกำลังจะส่งปาฏิหาริย์ใดมาให้คุณ สเตรง ไม่ต้องกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าคุณเจออยู่ในสถานการณ์ใดในช่วงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยสติปัญญาด้วยความฉลาด อันล้ำลึกของคุณเซนส์ดีมาก ฉลาดมากหัวแหลมมากเลิศ เก่ง เอาอยู่อ่ะเออประมาณเนี้ยเอาอยู่ประมาณว่าคุณเอาอยู่นะ เออประมาณเนี้ยสเตรงมาอ่ะปาฏิหาริย์ใดอีกโอ้โห ถ้วยแห่งความสำเร็จถ้วยแห่งชัยชนะถ้วยแห่งเกียรติยศถ้วยแห่งรางวัลข่าวดี หรือแม้กระทั่งความรักดีๆก็ได้ด้วย ปาฏิหาริย์มาแน่นอน นะ การเงินจะดีขึ้นการเงินจะคล่อง การงานจะดีโอ้โหแปดไม้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สิ่งดีเกิดขึ้นอยู่แล้วอะ ข่าวดีเรื่องการเงินและการงานบอกเลยนะ ความสุขความสมหวังชัยชนะความสำเร็จ ปัญหาที่มันเครียดอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่สบายใจ นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอคิดเยอะคิดมากเห็นไหม เครียดกังวลปวดหัวไมเกรน ประมาณนี้เลยทีนี้ มาดูซิชีวิตที่ดีกว่าเดิมชีวิตที่มีความสมบูรณ์ชีวิตที่มีความสุขการงานก้าวหน้าการลงมือทำการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นไปในทางที่ดีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นแปดไม้เท้ามีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรือง อะไรบางสิ่งบางอย่างก็คือว่ามันเหมือนว่า มันจะ balance ขึ้นเออชีวิตจะมีความ balance ขึ้นชีวิตจะมีชีวิตจะมีความสมดุลเกิดขึ้นชีวิตจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นนะการประคับประคองอะไรบางสิ่งบางอย่างการปรับจูน การปรับจูนไม่ว่าจะเป็นปรับจูนความรู้สึกปรับจูนความเข้าใจซึ่งกันและกันในสภาวะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ถ้าเป็นสภาวะการเงินดูเหมือนว่าการเงินคุณจะคล่องขึ้นเออนะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยนะประมาณนี้ชีวิตจะดีขึ้นข่าวดีจะเกิดขึ้นนะกับตัวตนของคุณนะ อะไรที่คุณพยายามต่อสู้ต่อสู้อะไรที่มันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจทำให้คุณเครียดวิตกกังวลที่คุณพยายามต่อสู้มาตลอดก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมันกำลังจะสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วเออเนาะเพราะว่า ราชาถ้วยมาราชาเหรียญมานะสิ่งดีเกิดขึ้นสถานการณ์จะดีขึ้นปัญหาจะสามารถจัดการแก้ไขได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเออประมาณนี้ปาฏิหาริย์สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะนี่คือสิ่งที่เบื้องบนกำลังส่งปาฏิหาริย์มาช่วยคุณในเร็วๆนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีจ้า